วันนี้เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันแรก โดยสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหารแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงมีพระอัจฉริยภาพในศาสตร์และศิลป์หลายสาขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านโภชนาการทรงพระปรีชาสามารถในการประยุกต์ความรู้ด้านโภชนาการและบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆในลักษณะสหสาขาวิชาทั้งทางด้านการเกษตรการสาธารณสุขการศึกษาสิ่งแวดล้อมสังคมภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์เพื่อพัฒนาโภชนาการและคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกช่วงวัยในทุกมิติทำให้ประชาชนมีความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการอย่างยั่งยืน และถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วยทรงมีพระพิริยะอุตสาหะทรงศึกษาสำเร็จปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหามกุฏราชวิทยาลัยและทรงศึกษาปริญญาโททางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่เมืองพาราณสีประเทศอินเดีย ครั้นทรงสำเร็จการศึกษาก็เสด็จกลับมายังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาของชาติโดยทรงอุทิศพระองค์ดำรงหน้าที่อาจารย์ประจำในสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยทรงสอนธรรมคดีแก่นักเรียนและพระภิกษุสามเณรทั้งในโรงเรียนและสำนักวัดราชบพิตรและทรงพระนิพนธ์บทความพระคติธรรมพระธรรมเทศนารวมทั้งพระโอวาทแก่พุทธศาสนิกชนอยู่เป็นเนืองนิตย์ จากนั้นผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณและนักวิจัยดีเด่นกองทุนวิจัยรัชดาภิเษกสมโภชประจำปีการศึกษา 2564 เข้ารับพระราชทานกิตติบัตรรวมจำนวน 22 คน ต่อจากนั้นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมจำนวนทั้งสิ้น 4,352 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าโลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมาอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐานเช่นความมั่นคงทางอาหารอันจำเป็นแก่การดำรงชีวิตไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองการทหารบ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดีจะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคงประชาชนอยู่เป็นสุขได้เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไปความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐานจึงจะเกิดมีขึ้นได้ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการด้านต่างๆในวันนี้ ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงสุด ได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้ฝึกฝนให้ชำนาญ ครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรมให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ อันถือได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดและเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญ คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมือง นับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้ บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆที่มีรากฐาน มีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติ ความสามารถ สมกับที่ได้ร่ำเรียน รับการอบรมในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้